สบายดีป่าลุงสบายดีลุงป้า
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สุหมองสุบอนมื้อนี้ผมพอกับส่องหมอโมสครับพี่น้อง
อืมมื้อนี้กาน้องโมพี่น้องเอ้ยเออเฮ็ด YouTube มาจักมื้อเลยน้องหลา
สิบสองมื้อ
สิบสองบ่
สิบสองมื้อพี่น้องเอ้ย
สองสิบ
สิบสองมื้อกะได้รับข่าวดีแหละพี่น้อง
แม่
เนาะ
แม่เอาดี
อืมพอดีมี
มี
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย
ฝากหยังล่ะบัดนี้
ฝาก
เงิน
ฝากเงินพี่น้อง
เอ่อโอ้ยดีใจนำน้องนำนุ่งพี่น้องเอ้ย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้บ่าวโม
ฝากเงินมาให้
เพิ่นฝากมาให้แล้วปานใดอะน่ะ
เด้อ สองปัญหา
อ่าโชว์โชว์โชว์เอาขึ้นมาโชว์
สองปัญหา
นั่นแหละ
อืมโอเคสองพันห้าแต่ว่า
โอ้
ได้ยินว่าให้น้องอาเต้นำ
แม่นให้น้องอาเต้นำเพิ่นว่า
อ๋อ
เท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยที่เหลือก็เอ่อน้องโมน้องแม่นก็ไว้ซื้อบัตรเติมเงินเนาะ
โดย
บ่ได้เติมเน็ตนี่แหละ
โดย
ก็บัญชีเอ่อเงินฝากน่ะเนาะก็เป็นของเราเองพี่น้อง
โดย
น้องโมก็รับจากเรานี่ล่ะบ่าวบอยบ่าวฝั่งลาวนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นที่เป็น เอ ที เอ็ม ให้ที่
ทีมงาน ทีมทีมงาน
<laughs> นั่นแหละเอาลงได้แล้วเออเป็น เอ ที เอ็ม ให้ถ้าใครอยากฝากให้น้องโมน้องแม่นก็ทักมาทางเราโดยตรงก็ได้บ่ยากดอกในส่วนตรงนี้อยาก support ก็ได้
แล้วจอยได้ยังหน้าฟ้าเดี๋ยวชง
อ้าว
ปาจ้าสวัสดีน้อง
ใหม่
มึงมาแต่ไสอีกเลย
ฮักล่างถั่วข้าวโทเพื่อนจะฮักแล้วจะกลับบ้านแล้วจ้า
อืม
อืมหาละไปหมื่นสิไปถอนเงินบ่หรือจั่งใด
ครับ
พาเบิ่งมื้ออื่น
มึงอย่ามาหอมเขาเด้อเขาจะ เอฟ ซี เขาตบมึงเด้อมึงได้
ให้ฉันจอยไปไหลงัวนำสอยเนาะมื้อนี้เนาะให้ฉันจอยไปไหลงัวสอยมื้อนี้
มึงนี่
อืม
อืม
มื้อวานเนี่ยโอ้ยถ่ายน้อยโพดมื้อนี้ได้ใหม่เด้อ
อืม
เป็นไง
มื้อวานมันน้อย
เนาะก็สมา
โอเคก็สิเงินนี่ก็สิไปให้อั่นเออให้แม่ให้พ่อเฮ็ดนำเนาะ
แม่น
อยู่เรือนพู้นแหละไปต่อกันอยู่เรือนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ชุบเปียมันโอ้ย
อืม
เปียกันแล้ว
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีหลายๆครับขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยพู้นแหละ
แม่ แม่ทางประเทศไทย
support คนแรกของน้องโมเนาะอาทิตย์แรกก็มีผู้ใหญ่ใจดีอ่า support แล้วก็อืมก็ดีใจเนาะดีใจแทนน้องเราก็ได้
แม่จักสิเว้าแนวใดพี่น้องดีใจ
<laughs>
บ่จักหลายสิเว้าพี่น้องเอ้ย
บ่เคยได้
แม่นบ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อ
อืม
ถ้ามากินค่ะ
อันนี้ก็ดีใจแรงพี่น้องเอ้ย
ก็ไว้ซื้อไว้ใช้แนวจำเป็นหั้นแหละจำเป็นที่สุดก็คือบัตรเติมเงินหั้นแหละตอนนี้
แม่น โดย
โอเคเมือบ้าน
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้
น้อง
อขอบขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีมาจากเมืองไทย ที่เมตตาสงสารบ่าวโมและบ่าวแม่น
อืม อืม
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งเด้ อ เธอจะตัวเราสู้ สบายด
ขอบใจผู้ใหีญ่ใจดีฝากเงินมาให้บ่าวโมกับบ่าวแม่เนาะ
แม่
แบบเป็นเงินซื้อบัตรเติมเงิน
แม่นเด้อสิบ่ต้องเงินผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแรงตลอดเด้อ
ตอนนี้บ่าวแม่กำลังกินข้าวมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เกี่ยวข้าวกับต้มปลาบ่
ข้าวแลง
ข้าวแลง
กับ
กับแม่
กับทวดแม่ใหญ่
แม่ก็ทำแม่แม่ใหญ่
กับแม่ใหญ่
แล้วก็ต้มปลาพี่น้อง
ไม่ใช่
พอยังบ่ลงมา น้ำ
นั่งต่อเล่า
น้ำบ่เลยพี่น้องเอ้ย
เรายังบ่อยาก
บ่แม่น แม่ทวด
กูก็ว่าโอ้สู่สบายดี
ว่าแล้วแล้ว
เปรี้ยว เอาอะไร เขา
นั่งอยู่บ่ในหมอ
เบิ่งเหรอ
ไม่หมดแค่นี้แหละไม่ได้ก็ปลาดุกเนาะเอาปลาดุกนี่
บ่แล้วเจ้า
ต้มปลาพี่น้องเอ้ย
แบบ ที่
กินข้าวยามแลง
ต้มสมปลา
ต้มปลาจำแจ่ว
มา มาจะดี
อืม
ยาเลยล่ะ
อ๋อส่งให้ลังก็บ่เอาค่ายไปทั้ง
อยากหรือบ่
นะ
สวัสดีพี่น้องมาเด้ออันชอบทำไม้
อันนี้คือตาพ่อพี่น้องเอ้ย
เรียน
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวกันเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อแกงปลาพี่น้องเอ้ยเออต้มปลาโมเมนแกงปลาคนเนี้ยต้มปลา
ต้มปลา
ปลาดุกปลาขอเนาะพี่น้อง กินแต่แสบต้มใส่มะขามใส่ ปลาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะ ผู้ผากเงินมาให้บ่าวโมบ่าวแม่นก็ได้
ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้บุญคำนำสู่
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเด้อพลานามัยสมบูรณ์มันยืนมันยืนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อพ่อใหญ่เด้อร่ำรวยเงินทองมันยืนมันยืน
สบายดี สบายดี
สบายดี
เวลาเป็น
ทั้งหมดแล้ว
รถพี่ไปใช่
บายผมมา
เอาไปลาบ่บ่บ่
นี่ก็เรื่องหัวขาเนี่ย ว่าหลังตกว่า
มาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่าวโมก็ขอเพียงจบคลิปตอนนี้ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง
จังไดจังไดขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่
อีหยังอีหยังอันนี้
ฝากกด
สนับสนุนบ่าวโมกับบ่าวแม่นเนาะ
ตามช่องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
อิหยัง